10 อาชีพที่ทำได้จริงใน Brookhaven นะท่านผู้ชม ถ้าใครมีอาชีพอะไรก็ที่อย่าลืมที่จะคอมเมนต์บอกผมด้วยนะท่านผู้ชม หรือใครมีอาชีพอะไรที่สามารถทำได้จริงก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์บอกผมเช่นกันนะ แต่ก่อนที่จะคอมเมนต์ยกนิ้วอะไรก็ได้ขึ้นมาก็ฝากกดไลค์ให้ฉันที ได้ไหม อาชีพแรกนะท่านผู้ชมหลายๆคนน่าจะชอบอาชีพนี้ก็คือเป็นพนักงานแฮมร้านแฮมเบอร์เกอร์นะท่านผู้ชม ซึ่งนี่ร้านแฮมเบอร์เกอร์นี่มันก็ได้เอากลับมานะท่านผู้ชมนะซึ่งมันก็มีก่อนหน้านั้นอยู่แล้วใช่ไหมร้านแฮมเบอร์เกอร์ตั้งแต่สมัยผมที่ยังไม่ได้เล่นแบบนี้เลยผมยังไม่ได้รู้จักแบบนี้เลยก็มันจะมีร้านแฮมเบอร์เกอร์นะแต่ตอนนี้มันก็มาใหม่นะท่านผู้ชมมันชื่อว่าร้านเบอร์เกอร์เบิร์นนะเบอร์เกอร์บลานเบอร์เกอร์เบิร์นซึ่งมันจะเป็นร้านที่แบบสามารถแบบสวมบทบาทได้ดีกันเลยทีเดียวแบบร้านก็จะดูกว้างใหญ่นะท่านผู้ชมมีจุดชาร์จ EV ด้วยนะรถ EV แล้วก็แบบ drive-thru อะไรก็มีนะสั่งเมนูด้านนอกนะก็จะพูดคร่าวๆนะเพราะผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วใช่ไหมนานมากแล้วเกี่ยวกับร้านเนี่ยการที่เราจะเป็นพนักงานร้านเบอร์เกอร์นะท่านผู้ชมเราต้องมาแบบว่าเราจะมาทำงานที่นี่ได้เว้ยเราสามารถแบบเอาหน้าตัวเองใส่เป็นพนักงานประจำกะนั้นกะนี้ได้นะกะว่าจะไม่ทำแล้วไม่ใช่ละนี่เห็นไหมมาตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่มันจะเขียนว่าพนักงานประจำวันนี้นะท่านผู้ชมก็คือคลิกได้เลยมันก็จะเป็นรูปเราเห็นไหมจะขึ้นหน้าผมแบบนี้เราคลิกออกมันก็จะออกเราคลิกเข้ามันก็จะเข้าเราสามารถพิมพ์คำว่าตรงช่องชื่อตรงนี้ได้ก็พิมพ์ไปเลยชื่อเราเราชื่ออะไรนะต้นไงจะใครล่ะนี่เห็นไหมฉันก็เข้าเวรเป็นพนักงานกะเนี่ยแล้วฉันสามารถยืนทำอาหารได้นะท่านผู้ชมยืนเป็นจุดมันเห็นไหมอันนี้เราก็สามารถแบบ roleplay ทำเบอร์เกอร์ได้เห็นไหมมันทำได้จริงนะแต่เบอร์เกอร์ยังไงเราก็ต้องคลิกเอาในกระเป๋าไปเสิร์ฟลูกค้าอยู่ดีแหละ <laughs> หรือมันจะมีเซตเบอร์เกอร์ในร้านไหมวะนี่ไงนี่ไงกล่องเบอร์เกอร์นี่เอาไปให้ลูกค้าตรงนี้ก็ได้ เนี่ยเอาไปให้ลูกค้าสมมติเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยก็จะมีเมนูให้ลูกค้าเอามาเสิร์ฟอะไรก็ว่ากันไปเอามาเสิร์ฟวางบนโต๊ะได้นี่เห็นไหมถือว่าเป็นการ roleplay เห็นไหม เก็บอะไรก็ว่ากันไป เห็นไหมมียืนทอดด้วยหรือเปล่าวะ มียืนทำอะไรบ้างวะด้านเนี้ย นี่ยืนเอาเฟรนช์ฟรายเตรียมเอาไปทอดเงี้ยในหม้อทอดเงี้ยหม้อทอดเราก็สามารถเปิดอุณหภูมิได้เห็นไหมมันก็จะเดือดถือว่าเป็นการ roleplay นะนี่เป็นการเบื้องต้นแล้วกันนี่ก็จะเป็นห้องผู้จัดการอะไรก็ว่ากันไปเยอะแยะนะท่านผู้ชมนะมีอะไรให้ทำสำหรับอาชีพนี้เจ้าของร้านแฮมเบอร์เกอร์ไม่ใช่เจ้าของร้านพนักงานร้านเบอร์เกอร์ถือว่าดีโทนสีมันคล้ายๆพวกแมคโดนัลล์พวก KFC เนาะอะไรก็ว่ากันไปอาชีพต่อมานะท่านผู้ชมน่าจะเป็นอาชีพเก็บขยะเนอะอันนี้ก็สามารถทำได้จริงเหมือนกันนะซึ่งเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆนะท่านผู้ชมกับการ roleplay ที่แบบน่าสนใจ ทุกวันพฤหัสนะท่านผู้ชมจะเป็นวันเก็บขยะนะเว้ยแล้วรถใครมาถอดพ่วงอะไรรถเก็บขยะจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะท่านผู้ชมหลายๆคนน่าจะไม่รู้ว่าลืมไปแล้วหรือยังนะเพราะว่ามันสามารถใช้ได้จริงในคันสีน้ำเงินคันนี้นี่เห็นไหม นี่มันจะมีตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่ตรงแดงๆนี่มันจะสามารถแบบคีบขยะได้แต่ผมไม่รู้ว่าวันขยะในเกมมันวันพฤหัสหรือวันอะไรวะอันนี้มันก็วันพฤหัสแล้วนะ Tuesday ลืมมันวันอะไรวะชนไปเลยรถใครวะทำไมมันเงียบจังเลยฉันรอจนถึง6 โมงเช้าขยะก็ยังไม่ได้เก็บแต่ถังขยะเล็กอันนี้เก็บไม่ได้นี่เราสามารถกดตรงนี้ได้นะผู้ชมเห็นไหมตรงรูปมือนี่มันจะสามารถแบบตักให้เราได้เห็นไหมต้องตักขยะมาใส่ไปแต่ไม่รู้ว่าวันขยะมันวันไหนวะท่านผู้ชมผมย้ายเซิร์ฟมาเจอวันที่มีวันขยะแล้วนี่ไงมันจะมีถังขยะแบบนี้ใช่ไหม ว่ะมาแล้วมาโลลูกเก็บขยะมันจะมาช่วงเช้าๆผมนึกว่ามันมาเช้ามืดนี่ขี่รถมาเก็บขยะได้จะมีขยะทั่วเมืองเลยนะท่านผู้ชมนะก็เหมือนคนเอาขยะมาให้เราแบบรอวันเก็บเงี้ยขี่รถมาให้มันตรงขยะนะท่านผู้ชมของผมจะปีนฟุตบาทหน่อย มาถึงแล้วก็ต้องกดรูปมือตรงนี้ นี่มันจะคีบถังขยะเห็นไหม นี่เทขยะ อะไรไม่รู้เทลงไปก็ ไม่เต็มรถสักทีเลยล้อเล่นนี่มันมีทุกที่นะหลายที่มากเห็นไหมกลางเมืองก็จะมีขยะอันไหนเราเก็บไปมันก็จะแบบมันก็จะหมดไปนะท่านผู้ชม <laughs> ขยะก็จะหายมันจะหายไปเลยหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอลองตอนวางใหม่ดินี่มันก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ทำได้จริงนะแต่สามารถ roleplay สวมบทบาทได้จริงๆเลยมันถึงกดรูปมือปึ้งเทลงไปแล้วก็เอามาตั้งอย่างเห็นไหมตั้งปั๊บถังขยะก็หายมีส่วนไหนของเมืองบ้างวะน่าจะมีเฉพาะตรงแถวเมืองนี้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูเห็นไหมมีขยะหน้าโรงเรียนมีขยะอะไรด้วยเห็นไหมมันน่าจะมาตั้งเฉพาะวันนี้ตรงทะเลก็มีหรือเปล่านี่ไหนเราลองไม่ตรงกับถังขยะมันจะคีบถังขยะไหมวะ ก็คีบเหมือนเดิมเทแล้วก็วิ่งหนีไป <laughs> ขโมยถังขยะชาวบ้าน <laughs> มันจะมีแบบแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าสร้างบ้านนี้มันจะมีตรงหน้าบ้านด้วยหรือเปล่านะถือว่าเป็นอาชีพที่สมจริงนะท่านผู้ชมนะใช่ไหมสามารถแบบสวมบทบาทได้ถ้าเราอยู่คนละทางนี้มันคีบได้ไหมวะ อยู่คนละทางน่าจะคีบไม่ได้ มาคีบทางนี้ได้ไหมวะ มาคีบทางเนี้ยคีบทางเนี้ยคีบได้วะเข้าทางไหนก็ได้ถือว่าดีแล้วก็วางลงไป มีไปทุกที่จริงๆนะผู้ชมซ้ายมือขวามือตรงนี้เราก็มีว่ะตัวน่าเล่นน่าเล่นพวกแกน่าเล่นเอ้าตรงนี้ทำไมมีสองถังเดี๋ยวสองถังมันจะคีบถังไหนก่อนมาลองดูดิ1 2เอาคีบทั้งสองถังรวมเป็นถังเดียวเวรกรรม <laughs> นี่จะประมาณนี้สำหรับอาชีพนี้อาชีพต่อมานะท่านผู้ชมซึ่งก็จะเป็นแบบพนักงานหรือเจ้าของร้านเสริมสวยนะท่านผู้ชม ซึ่งผมอยากให้บ้านมันเกี่ยวกับอันนี้มากท่านผู้ชมแต่ผมไม่รู้ว่าสถานที่ตรงนี้คนเขาจะมากันหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีบ้านเกี่ยวกับเป็นแบบเปิดแบบเป็นร้านตัดผมเป็นบ้านร้านตัดผมอะไรเงี้ยหรือมันมีอยู่แล้ววะคอมเมนต์บอกผมทีในเกมนี้แบบเป็นบ้านที่เป็นร้านตัดผมเป็นที่ทำผมที่ทำเล็บมีหรือยังวะผมก็ลืมละนี่ส่วนอันนี้จะเป็นที่ทำเล็บนะแบบเราสามารถมา roleplay ได้นะท่านผู้ชมแบบว่าเรามาทำเล็บอะไรเงี้ยหรือแบบอันนี้ย้อมสีผมนะผมชอบมากผมโคตรชอบระบบนี้เลยทรงผมที่เราใช้อยู่สามารถย้อมได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่อันนี้ผมขอบอกไปก่อนอันนี้ผมก็เคยพูดไปหลายๆคลิปแล้วสมมติว่าเรานั่งใช่ไหมเห็นมันจะเลือก hair color ได้แบบสีผมได้แบบโอ้โหเยอะมากผมจะเอาสีเหลืองเงี้ยมันก็จะย้อมเหลืองให้เราเฉดสีแบบได้หลายสีมากนะผู้ชมให้ท่านผู้ชมมาเลือกสรรดูกันได้นะเป็นสีเขียวสีเหลืองอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยผมย้อมเสร็จผมก็รอมันพ่นสีเสร็จแล้วก็กระโดดออกมาได้เห็นไหมมันก็จะใส่ทรงผมให้เรานะถ้าอยากกลับมาสีเดิมก็ต้องรีตัวละครเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ หรือเราจะหาโทนสีเดิมของเราก็ได้มันน่าจะหายากอยู่ โทนผมสีผมเดิมผมสีน้ำตาลใช่ปะใช่สีนี้ปะ ถือว่าใกล้เคียงกับที่ผมใช้อันเมื่อกี้แต่ก็ยังแบบดูสว่างสว่างกว่าอยู่ใช่ไหมนี่แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบสระผมนะท่านผู้ชมนี่ roleplay สระผมเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นแต่งหน้าทาปากอะไรก็ว่ากันไปคนยืนนี่ตรงนี้ก็เป็นตัดผมนะท่านผู้ชม cut hair นี่มันตัดผม roleplay เงี้ยน่าจะมีกรรไกรนะหรือเป็นแบตเตอรี่อะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นนั่งรอคิวอะไรก็ว่ากันไป ใครอยากทำอาชีพนี้กดตรงนี้ได้มันจะเลือกให้อาชีพนี่เป็นช่างทำผมอะไรก็ว่ากันไปลาออกจากงานไปอะไรก็ว่ากันไปก็เป็นเคาน์เตอร์แคชเชียร์สามารถมา roleplay ได้นะแต่สิ่งที่ทำแล้วสมจริงที่สุดก็คือย้อมผมเพราะว่าย้อมผมนี่มันจะมีสีให้เราสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ก็ลองมา roleplay ดูกันได้สำหรับอาชีพนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ roleplay ได้จริงนะท่านผู้ชมต่อมานะท่านผู้ชมจะเป็นอาชีพแบบพวก dance พวกแดนเซอร์ dancing นักเต้นอะไรก็ว่ากันไปมันจะแบบมันสามารถเต้นได้จริงนะ map นี้ก็เป็น map ที่มีท่าเต้นค่อนข้างเยอะนะท่านผู้ชมนี่ก็สามารถแบบมาฝึกโยคะหรือเป็นการเต้นอะไรก็ว่ากันไปนี่ dance studio ตรงนี้เป็นอาชีพที่ทำได้จริงเหมือนกันมันจะมีจุดแต่ละจุดให้เรายืนเห็นไหมมันก็จะมีแบบอย่างเช่นอันนี้เป็นโยคะใช่ไหม ผมไม่ได้พูดถึงโยคะนะแต่ผมจะมาพูดถึง dance โยคะมันก็ไม่ต่างกันหรอกท่านผู้ชมก็เกี่ยวกับเหมือนการเต้นอะไรเหมือนกันใช่ไหมมันทำท่าทางนั่นท่าทางนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมแต่ก็นี่คลิกมาตรง dance นี่ dance มันก็จะเปลี่ยนสถานที่เป็น dance หรือเปล่านี่ก็จะเป็นที่เต้น แต่ละจุดมันจะเป็นจุดใสๆนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมสามารถยืนได้มันจะเต้นน่าจะไม่เหมือนกันอันนี้เต้นวอลเล่หรือเปล่าเขาเรียกเต้นอะไรวะมันจะเป็นจุดแต่ละจุดสามารถ roleplay ได้จริงเหมือนกันนะสรุปเต้นหรือโยคะวะสรุปเนี่ย เดี๋ยวฉันก็เปลี่ยนเป็น dance แล้วนะหรือเปลี่ยนโยคะวะไอ้เมื่อกี้มันก็เป็นสถานที่เต้นเหรออันนี้โยคะโอ้ แต่เราไปเต้นข้างนอกก็ได้นะท่านผู้ชมถ้าเต้นแบบนี้ก็ถือว่าเยอะกว่ามันตรงที่ แอนิเมชันท่าทางของเราเองเลื่อนลงมาแบบหาท่าเต้นอะไรเงี้ยมันก็จะมีอันนี้ท่าพวกท่าใหม่ที่เข้ามาเป็นท่า pose อะไรต่างๆท่า duck เป็นท่าเป็ดเดินนี่ก็จะมีท่าเต้นอะไรสามารถ roleplay ได้จริงนะชวนกันเต้นอะไรก็ว่ากันไปนี่จะมีท่าเต้นหลากหลายนะท่าเต้นหลักๆก็22ท่ากันเลยทีเดียวแต่มีท่าใหม่เข้ามาพวกเติมแต่งอะไรก็ว่ากันไปบางท่าเงี้ยท่าออกกำลังกายก็มีท่าสำหรับนางแบบนายแบบอะไรพวกนี้ที่เข้ามาใหม่แต่หลักๆก็ท่าเต้นก็22 21ท่าเห็นไหมถือว่าเป็นอาชีพที่ roleplay ได้จริงนะนี่นะถือว่าสุดยอดว่ะ roleplay ได้จริงเหรอเนี่ยละนักเต้นต่อมานะท่านผู้ชมก็คือคนขับแท็กซี่นะเว้ยอาชีพนี้ผมไม่ได้ค่อยพูดถึงเลยเพราะว่าผมลืมไปว่าใน map เนี้ยมันมีแท็กซี่เว้ยการที่เราจะรับส่งใครสักคนนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจนะอันนี้ผมเห็นคนไทย roleplay เยอะอยู่นะกับชาวต่างชาติใช่ไหมนี่เราสามารถเปิดปิดไฟตรงนี้ได้ว่าแท็กซี่เราว่างหรือไม่ว่างแต่ถ้าว่างนี่มันเปิดไฟหรือปิดไฟวะนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่กดเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดนี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจแต่แท็กซี่มันเปลี่ยนสีได้ไหมวะเปลี่ยนสีได้นะสำหรับคนมี game pass ถือว่าแบบเป็นอาชีพที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวการขับใครไปส่งที่ไหนที่ไหนแต่ไม่ต้องไปส่งเราก็ warp ไปเองได้นะอย่างเช่น warp ไปจุด spawn บ้านแต่ถ้าอยากให้การ roleplay มัน สวมบทบาทมันสมจริงก็สามารถแบบไปรับไปส่งอะไรก็ได้อะไรประมาณนั้นนี่ฉันกลับมาสีเดิมแล้วสีเดิมมันสีนี้ป่าวะถือว่าระบบการขับรถใน map นี้ก็ดูดีขึ้นนะท่านผู้ชมแบบมันขับแบบลื่นกว่าเดิมแล้วนี่สามารถไปส่งคนสามารถไปนั่นนู่นนี่ได้อะไรก็ว่ากันไปถือว่าดีแหละการที่เราแบบอยาก roleplay เป็นคนขับรถเงี้ยหรือไม่ใช่แบบเฉพาะแท็กซี่แบบเป็นคนขับรถแบบให้เจ้านายอะไรเงี้ยผมก็เคย roleplay เป็นแบบนั้นอยู่ก็ลองมาเล่นดูกันได้นะสำหรับอาชีพนี้อาชีพต่อมานะท่านผู้ชมก็คือคนขายไอติมเว้ยอันนี้ผมเห็นคนโคตรเยอะที่เล่นนะผมก็ชอบเหมือนกันเพราะว่ามันทำมาเฉพาะทางให้เราเล่นก็คือมันจะมีบ้านหลังหนึ่งใช่ไหมที่เราสามารถเปิดเป็นร้านขายไอติมได้หรือขายพวกเบเกอรี่ขายพวกอะไรต่างๆได้นะท่านผู้ชมนี่ spawn บ้านหลังนี้มานะท่านผู้ชมให้เราเข้าไปในบ้านนะถ้าเราอยากเป็น roleplay ขายไอติมนะอันนี้ผมพูดถึงเพราะอาชีพนี้คนเล่นเยอะมากนี่ผมเปลี่ยนเป็นร้านขายไอติมแล้วกดอันที่2นะไอศครีมอันที่2ก็จะมีพวกน้ำปั่นชาเย็นชานมอะไรก็ว่ากันไปนี่ก็จะมีไอติมแบบ 4-5 รสกันเลยทีเดียวนะนี่ mint chip bubble gum birthday cake วานิลาช็อกโกแลตนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสามารถหยิบพวกช็อกโกแลตแท่งเนี่ยได้มากินกรอบๆเลยถือว่าเป็นอาชีพที่ roleplay ได้จริงสมมติว่าเราหยิบอันนั้นอันนี้มันจะเป็นไอติมเลยป่าวะนี่เห็นไหมหยิบช็อกโกแลตก็จะเป็นไอติมช็อกโกแลตเฮ้ยเป็นแท่งช็อกโกแลตด้วยเหรอในเราหยิบวานิลาดิจะเป็นแท่งส่วนมากจะเป็นแท่งสีดำอ่ะถ้าไอติมในกระเป๋าเราจะมีไอติมรสหนึ่งที่ไม่สามารถแบบหาในร้านได้หรือเปล่าวะนี่เป็นไอติมอันนี้นี่รสสองอันเนี่ยเป็นรสอะไรไม่รู้เหมือนช็อกโกแลตกับอะไรสักอย่างอันล่างวานิลาเปื้อนหรือเปล่าไม่ใช่นะนี่สามารถหยิบได้ทุกรสเลยเห็นไหมก็จะเป็นสีตามที่เราหยิบถือว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียวฉันกินเยอะเกินไปแล้วขอลบออกจากกระเป๋าละกัน นี่ก็ถือว่ามาขายได้มาทำนั่นนู่นนี่ได้นะก็จะมีน้ำอันนี้น้ำอะไรวะเฮ้ยผมไม่เคยเห็นหรือเคยเห็นอยู่ปะอันนี้เป็นตู้อบอันนี้หรือเปล่าอบแท่งไอติมเนาะไม่ปรับอุณหภูมิไม่ได้นะถ้าหยิบแท่งอันนี้ในนี้ได้น่าจะดีอันนี้หยิบไม่ได้เลยเว้ยถือว่าเป็นอาชีพที่คนเล่นเยอะนะแต่ทุกวันนี้ก็เห็นอยู่แต่เห็นน้อยว่ะแต่ก็มีแค่เห็นอยู่ อาชีพต่อมานะท่านผู้ชมก็คือเจ้าของโรงแรมหรือเจ้าของที่พักอะไรต่างๆบางคนอาจจะใช้บ้านปกติบางคนอาจจะใช้บ้านแบบ estate unlock อะไรเงี้ยอย่างเช่นผมมีแบบบ้านโรงแรมเงี้ยผมก็จะมาเปิดโรงแรมใครมีบ้านปกติก็ใช้บ้านปกตินะใช้เปิดได้หมดเพียงแต่ว่าขนาดมันจะต่างกันนี่ผมชอบโรงแรมอันนี้มาก็คือการเป็นเจ้าของโรงแรมการเปิดห้องเช่าให้คนเข้ามาเช่าอะไรต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ roleplay ที่คนเล่นเยอะเหมือนกันนะสำหรับการเปิดโรงแรมนะเราก็สามารถตั้งชื่อได้ถ้าใครไม่มีอันนี้ก็ใช้บ้านธรรมดาก็ได้นะ โรงแรมเด้อนี่ก็จะเป็นโรงแรมเด้อของผมก็ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจจะมีห้องอะไรต่างๆให้มาเช่าได้นะท่านผู้ชมสำหรับใครมีโรงแรมนี่ก็จะเป็นห้องที่กว้างขวางอย่างเช่นโรงแรมนี่มันมีลิฟต์ใช่ไหมเราก็ขึ้นลิฟต์กดขึ้นไป เห็นไหมก็จะมีชั้น2ชั้น3เดี๋ยวฉันขึ้นหรือยังทำไมฉันอยู่ชั้นเดิมวะเอาเฮ้ยมันขึ้นได้ไหมเนี่ยเอาลิฟต์พังวะเนี่ยประเด็นคือขึ้นบันไดไม่ได้ด้วยนะโรงแรมเนี่ยไม่มีบันไดเว้ยนี่ไงน่าจะมาโผล่ชั้น2แล้ว นี่ก็จะมีห้องให้เช่าอะไรต่างๆ อันนี้ผมก็มาพูดถึงโรงแรมหลังนี้ ส่วนมากบ้านธรรมดานะเว้ยบ้านธรรมดาที่คนชอบเล่นกัน ผมว่ามันก็สวยดีอยู่นะสำหรับบ้านหลังพวกหลังไหนที่คนชอบเอามาเปิดโรงแรมผมเห็นบ่อยๆเนี่ยหลังเนี้ยมันจะมีบ้านหลังนี้มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นบ้านที่มีหลายห้องนอนมากและหลายคนก็จะเลือกที่เอามาใช้เปิดโรงแรมนะท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ไม่มีบันไดขึ้นชั้น2นะอย่างเช่นเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับห้องนอนชั้นแรกใช่ไหมนี่ก็จะเป็นห้องนอนแล้วก็ขึ้นไปชั้น2ก็จะมีห้องนอนอีกหลายห้องเลยนะนี่ก็จะมีห้องนอนอีกอันนี้ก็ห้องนอน อันนี้ก็ห้องนอนเห็นไหมหลายๆคนก็จะเลือกที่เอามาเปิดโรงแรมนี่อันนี้ก็ห้องนอน ห้องนอนมี3ห้องเลยเว้ยเห็นไหม นี่ก็จะมีอ่างแช่บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่คนไทยใช้มาเปิดโรงแรมเยอะมากเลยนะโอ้สุดยอดกันเลยทีเดียวสำหรับอาชีพนี้โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับอาชีพโรงแรมผมว่ามันทำได้จริงเว้ยจะมาพูดอะไรคร่าวๆถ้าใครอยากตกแต่งอะไรเพิ่มเติมอะไรก็ว่ากันไปจะมาตกแต่งเกี่ยวกับการเปิดโรงแรมเนี่ย อาชีพต่อมาที่ทำได้จริงนะท่านผู้ชมก็คืออาชีพพนักงานปั๊มน้ำมันนะเว้ย ซึ่งพนักงานปั๊มน้ำมันนี่สามารถเติมน้ำมันได้จริงนะเว้ยท่านผู้ชมนี่เราสามารถเอารถมาเติมน้ำมันได้นะเว้ยนี่รถของเรามาเติมน้ำมันโอ้โห spawn มาปั๊มน้ำมันเลยนี่สามารถแบบขี่มาเติมน้ำมันได้ทำไมมันกลับรถแปลกๆวะถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมแล้วก็แบบกดตรงหัวจ่ายน้ำมันฮัลโหล อ๋อกดตรงนี้กดตรงปุ่มเขียวนี่มันก็จะเติมน้ำมันให้เราเห็นไหมมัน roleplay ว่าแบบเติมน้ำมันเต็มถังหรือไม่เต็มถังใครอยากเป็นพนักงานปั๊มนะแต่ใครอยากเติมเองก็มาเติมเอาอะไรก็ว่ากันนี่ก็เต็มแล้วต่อมาก็เป็นการจ่ายเงินนะท่านผู้ชมสามารถจ่ายเงินโดยแบบใช้บัตรเอานะบัตรน้ำเงินหรือบัตรชมพูก็ได้ไม่ต้องจ่ายก็ได้แต่ก็จ่ายก็ดีมันเป็นการ roleplay เสียบเข้าไปนี่มันก็จะขึ้นรูปเงินเห็นไหมก็สามารถ roleplay ได้จริงนะแต่แบบพนักงานปั๊มนี่ผมว่าแบบนี้มันเป็นแบบที่แบบน่าจะแบบอารมณ์เหมือนอเมริกาท่านผู้ชมอเมริกาเขาแบบว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันบริการตัวเองมากกว่านะอันนี้ผมก็ขอพูดเสริมเพราะว่าบ้านเขาส่วนมากปั๊มน่าจะเกือบทั้งประเทศหรือเปล่าที่เป็นปั๊มแบบเติมเองนะแต่ในบางพื้นที่ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีแบบคนเติมหรือเปล่าในอเมริกาแต่ในไทยก็จะเป็นคนเติมเอาใช่ไหมเราสามารถ roleplay ได้เหมือนกันนะอันนี้ก็กดรูปมือมันก็จะเอาหัวจ่ายออกก็สามารถขี่รถต่อไปได้ที่จริงแบบนี้ไม่ต้องเติมน้ำมันเราก็ได้นะเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ roleplay อย่างนี้แล้วก็ขี่วนรถออกทางนี้อะไรก็ว่ากันไปก็กลับบ้านก็ถือว่าเป็นการ roleplay แหละท่านผู้ชมสมบทบาทของเราถือว่าเป็นอาชีพที่เหมาะสมกับการ roleplay ต่อมาอาชีพนี้นะท่านผู้ชมอันนี้ผมยังไม่เคยพูดถึงเลยก็คือเป็นอาชีพเป็นเซลล์ขายรถเว้ยซึ่งมัน ถ้าซื้อรถไม่ได้จริงอย่างน้อยเราก็ได้ดูตัวจริงใช่ไหมเรามาที่ Auto Mall ท่านผู้ชม Auto Mall นี่ก็จะเป็นแบบสำหรับขายรถนั่นนู่นนี่นะมีที่แบบซ่อมรถอะไรก็ว่าไปมีศูนย์บริการเงี้ยนี่มีโชว์รูมรถเราสามารถมาเปลี่ยนดูรถตรงนี้ได้นะท่านผู้ชมเป็นเซลล์ขายรถเว้ยอย่างเช่นผมเป็นลูกค้าผมจะมาดูรถเงี้ยเซลล์ก็นั่งอยู่ตรงเก้าอี้นี่สมมติว่าผมเป็นเซลล์เนี่ย นี่เราสามารถดูรถทุกคันได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นรถ game pass หรือรถฟรีหรือรถอะไรต่างๆนะท่านผู้ชมที่สามารถแบบมันมีใน map นี้ได้สามารถเอามาขึ้นโชว์ได้นะท่านผู้ชมเพื่อเป็นการตัดสินใจกับการเลือกซื้อ game pass ของเรานะนี่พวก game pass รถอะไรต่างๆแบบเราสามารถมาดูรถในนี้ได้ก่อนเลยนะเหมือนแบบอย่างมาคุยกับเซลล์เงี้ยอย่างเช่นแบบผมเห็นรถคันนี้ว่าหน้าตามันแปลกดีนี่เห็นไหมเขาก็เอามาโชว์เห็นไหมนี่เป็นรถแบบเนี้ยนี่อันนี้มันไม่มีนะผมอันนี้ผมไม่มีเลยเว้ยแต่รถคันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยมันอยู่ใน game pass รถล็อกหรือเปล่านี่ game pass อะไรต่างๆนี่เห็นไหมมันนั่งตรงนี้ได้นั่ง ทางนี้ได้ด้วยปะเห็นไหมนั่งข้างหน้าก็ได้ อย่างเช่นแบบแล้วมาโต๊ะตรงนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนได้อีก เหมือนมาดูรถได้แบบใครก็ได้ roleplay เป็นเซลล์ขายรถเนี้ยก็มาแบบเปิดให้เพื่อนดูเงี้ยเผื่อเพื่อนแบบอยากได้รถใหม่รถคันไหนว่าที่ผมไม่เคยเห็นนี่ที่ผมไม่มีก็คือคันนี้เห็นไหมมันก็จะสามารถเอามาโชว์ได้แล้วก็สามารถนั่งได้จริงด้วยอย่างคันนี้นั่งได้คนเดียวอะไรเงี้ย เราก็จะได้รู้ว่ารถคันนี้สามารถนั่งตรงไหนได้บ้างสีรถเป็นยังไงเหลี่ยมสันรถเป็นยังไงมันน่าสนใจตรงไหนอะไรก็ว่ากันไป ก็เปลี่ยนก็เลือกเอาได้เห็นไหมใครอยากได้ไหนเอารถคันนี้ดิแต่รถคันนี้มันมีแค่ขับอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> รถไถถือว่าดีนะผู้ชมเห็นไหมใครอยากได้รถอะไรก็แบบอย่าลืมที่จะมาลองเลือกกันก่อนค่อยเติมอะไรก็ว่ากันไปถ้าใครอยากได้รถพวกรถล็อกพวกรถนั่นนู่นนี่นะแบบเป็นประกอบการตัดสินใจของเรานี่เห็นไหมโอ้โหคันนี้อย่างเท่เลยดูดิขี่ได้2คน นั่งหน้ารถก็ได้วะเห็นไหมก็ถือว่าดีนะระบบเนี้ยสามารถแบบทำให้เราเห็นรถที่แบบรถมันเติมไปแล้วเราก็สามารถแบบมาดูได้สุดยอดสุดยอดสำหรับการเป็นอันนี้เป็นเซลล์พวกเซลล์ขายรถอะไรก็ได้เป็นหรือเป็นเจ้าของโชว์รูมอะไรก็ว่ากันไปถือว่าดีต่อมานะท่านผู้ชมอาชีพนี้อาชีพผมเห็นเป็นอาชีพใหม่ในเกมนี้แต่ในชีวิตจริงเรามีมาเยอะมีมานานแล้วมีทุกประเทศใช่ไหมเกือบทุกประเทศทั่วโลกท่านผู้ชมนึกออกไหมอาชีพอะไรให้เวลานับให้เวลาคิด1 2 3คิดออกหรือยังก็คือ อาชีพหมอดูนั่นเอง อันนี้ผมเห็นอาชีพนี้คนแบบเล่นเยอะมากเลยผู้ชมแบบมานั่งดูดวงคนในเมืองเงี้ยอย่างเช่นแบบผมจะมาดูดวงเงี้ยผมก็หาเก้าอี้หาโต๊ะมาสักตัวอะไรก็ว่ากันไปมาให้คนนั่งนะสัมภาษณ์ดูดวงอะไรก็ว่าไปนี่มานั่งแบบเรามาดูเรื่องอะไรนั่นนู่นนี่มานั่งคุยกับคนอะไรก็ว่ากันไปถือว่าเป็นอาชีพที่ดีนะฉันจะมีแฟนตอนไหนแล้วก็ตอบตามที่เรารู้สึกกับคนนั้นว่าจะเป็นยังไงมันคล้ายๆการคาดเดาการอะไรต่างๆอะไรอันนี้ผมก็ไม่พูดเยอะแล้วกันผมไม่รู้ศาสตร์ของทางหมอดูเขาจะเป็นยังไงนะก็คอมเมนต์บอกผมได้สำหรับอาชีพนี้ดูดวงเรื่องเงินเราจะรวยตอนไหน ถ้าอยากรวยก็ต้องทำงานถ้าอยากรวยก็ต้องทำธุรกิจทำกิจการหาเงินอะไรก็ว่ากันไปจะเป็นการลงทุนอะไรต่างๆก็ว่ากันไปใช่ไหมก็แนะนำคนที่มาดูดวง ชีวิตเราจะดีขึ้นตอนไหนอะไรก็ว่ากันแบบก็ตอบเขาจะดีขึ้นวันนั้นวันนี้แต่ต้องทำตัวอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ว่ากันไปสำหรับการที่เราจะดูดวงให้คนอื่นใช่ไหมสำหรับอาชีพนี้หลายๆคนน่าจะรู้แหละผมเห็นคนเล่น roleplay อาชีพนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกัน สุดยอดกันเลยทีเดียวจะลบกล่อง prop ยังไงวะแต่อาชีพที่ผมอยากให้มีในเกมนี้นะท่านผู้ชมอันนี้ขอเสริมอันนี้ไม่เกี่ยวกับ10อาชีพที่ผมยกตัวอย่างมานะก็คืออาชีพมือปืนรับจ้างฉันจะให้มีอาชีพนี้มากๆเลยเพราะว่ามันมี sniper ถึงมันจะทำ damage ไม่ได้แต่ก็มีก็ยังดีนี่มือปืนรับจ้างของเราก็จะถือ sniper อย่างเงี้ยเห็นไหม sniper กด F ปุ๊บปุ๊บกดไป F รอบที่5มันจะซุ่มยิงให้เราเห็นไหมสามารถยิงได้แต่ทำ damage ไม่ได้นะแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ผมชอบอันซุ่มยิงอันนี้มาก2 3 4นี่มันจะนั่งยิงแต่ bug อีกอันหนึ่งถ้าเรา warp <laughs> เหมือนมันจะหัวทิ่มลงพื้น มือ sniper เหล่านี้โอ้ไม่ฉันเป็นนักซุ่มยิงเหล่านี้ ว่ะถือว่าดีนะผู้ชมยังไงก็บ้างสำหรับ10อาชีพที่ผมพูดถึงแล้วก็ใครชอบอาชีพอะไรก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์บอกผมด้วยมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะใครชอบฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันไปโอเค ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว